เก็บขยะ
อ่าสวัสดีเด็กน้อยวันนี้จะไปเที่ยวไหน
ลงแรงอย่างเดียวไม่ต้องลงทุน
วันนี้จะไปเที่ยวราชบุรีใช่ไหม
ไม่ได้ไปเอาขวดลูก
อ้าวไงโชว์บาวหน่อยดิบาวคือตัวไหน
ปิดประตู
นี่โอ้โหวันนี้พาบาวไปเที่ยวด้วยนะ
ไอซีนอะไอซีนมันขึ้นไปอยู่ห้อง
ไป ตอนนี้เราก็กำลังออกเดินทางแล้ว
ขโมยขวดห้องฟิวอะ
เรากำลังออกเดินทางกันแล้วอ่าตอนนี้เราก็มาถึงวัดหนองหอยกันแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินขึ้นไปทำบุญข้างบน นะครับ นี่ทางขึ้นข้างบนไป
ตามองด้วยตามอง
นี่ขึ้นมาแล้ว
เดินขึ้นมา
ตีละครั้งกันครับ อ่ะกินจับกินจับจะกินตีมั่งให้กินตีมั่ง
อ่ะ
เอากินตีเลยอ่ะกินตี
เดินไปกินสิ
เนี่ยเดี๋ยวไปดูน้ำตกอ่ะตีเลย ปึ้งไปแล้ว ตอนนี้เราเดินตีกันมาถึงลูกที่เก้าสิบกว่าแล้ว มีน่าจะประมาณร้อยร้อยกว่าลูกเลยเนาะ ตอนนี้อยู่ที่ร้อยสองครับ ตอนนี้เราก็มาถึงอุทยานหินเขางูนะครับ
บารมีเขาจะใบร่วงบ้างอะไรเงี้ย
คนคนก็ไม่ค่อยเยอะนะ
ล้ำซ้ำ
นี่ ตรงนี้จะเป็นจุดไฮไลท์ของอุทยานหินเขางูนะครับ ภายในเขาจะมีกิจกรรมนะมีให้อาหารปลา แล้วก็จะมีการพายเรือเนี่ย พายเรือนี่ ก็จะพายวนอยู่ในนี้ครับไป ไปด้านในนู้นด้วยนะนะ วิวก็จะประมาณนี้กิจกรรมให้อาหารปลา
ปลาตะเพียนเนี่ย
มีปลานิลกับปลาตะเพียนน่ะนะ
จุ่มเลยจ้ำเลย
เอาโยนเลย
มาตรงนี้สิลูก นั่งลงนั่ง เอออ่ะ ระวังรองเท้าหล่นอ่ะ เอากินหยิบเองเลยอ่ะเดี๋ยวไปล้างมืออ่ะ เอาหยิบเองเลยเอาหยิบหยิบโยนเลย โยนเลยจ้ำ เนาะมันมาแล้วมันมาแล้วนี่นี่นี่ เน่นเน่นมันมาแล้วนั่นมันมาแล้วมันมาแล้ว เอาน้ำมามาสิ นั่นมันมาแล้วโอ้มันมาแล้ว
บางคนก็จะไปให้ตรงที่สะพาน
นั่น
สะพานนู้นก็ให้ได้นะครับ